แนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ สองร้อย บาทถึง หมื่น บาท อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวันสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ ไอ ดี สามารถทักข้อความเพจแอดมินฟร้องมาได้เลย ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะก็สำหรับวันนี้นะเราก็จะมา reaction and วิเคราะห์นะเกมที่หลายๆคนอยากจะให้กูพูดถึงนะก็คือเกมที่อาเบคอนนะตบทีม Buriram เลยในวันสุดท้ายของรอบเก็บคะแนนนะหลายคนอยากจะรู้ว่าในเกมเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะทำไมแบบ Buriram ถึงแพ้ให้เบคอนนะเดี๋ยวเราจะมา reaction แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันคือต้องพูดตามตรงว่ากูยังไม่ได้ดูนะทุกคนนะในเกมนี้รู้สึกว่าเบคอนจะตบ Buriram เละเลยนะ
ในเกมที่สองครับ Buriram อีสปอร์ตปะทะท็อปเมทัลทามนั่นเองครับผม
เรียกว่าเล่นไม่ออกกันเลยทีเดียว
ดูกันบันเทิงครับแต่ว่าแน่นอนครับ ขอ
ก็สำหรับฮีโร่ก็ดีทั้งสองฝ่ายนะก็ไม่ได้ตก meta อะไรนะแล้วก็ไม่ได้แปลกอะไรนะก็เป็นเซตฮีโร่ปกตินะโอ้จังหวะนี้หมูหวานอ๋อหมูหวานเล่นเป็น
จะดูดจะดูดจะจะจะดูดจะดูดได้ด้วยครับตัวหมูหวานเป็นตีฮะ
ดูดแบบนี้ฮะเรียกว่าเป็นคนที่มีแรงดึงดูดครับผม
มาลอดเลนเหรอ เอาจริงเขาได้เล่นมาลอดเลนได้ดีนะเพราะว่าเขาเคยเล่นอา Dark Slayer lane มาก่อนแล้วก็น่าชำนาญกับพวก
คนที่มีแรง
fighter อะไรประมาณนี้
ดูดจวบ
คือคนที่เล่นมาหลายตำแหน่งอย่างที่กูเคยบอกไปในหลายๆคลิปแหละว่าจะสามารถเข้าใจ
แค่ดูดขั้นแรกแต่ถ้าเกิดว่า
อีกฝั่งได้ดีกว่าก็คือถ้าคนที่เล่นเฉพาะ carry อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่รู้การเดินเกมของ Dark Slayer ใช่ไหมเออรู้แหละแต่แบบไม่ได้รู้ลึกว่าเออเนี่ยนะจังหวะนั้นจังหวะนี้เขาคิดอะไรยังไงแต่คนที่เคยเล่นมาหลายตำแหน่งแล้วเขาจะสามารถอ่านเกมได้ขาดกว่าคนที่เล่นตำแหน่งเดียว
แหมดีเลย
อย่างเช่นหมูหวานอย่างเงี้ยเขาเคยลงแข่งทั้งใน Dark Slayer lane แล้วก็มา Abyssal Dragon lane นะ
ซัมเมอร์มาส่ง หน่อยซัมเมอร์ส่งหน่อยส่งเข้าเลนมา
ในเกมนี้เจสันเล่นเป็นลินดิสนะ
เป็นนิวเรื่องสองครับ ปลอดภัยครับกับการที่เดินผ่านเลนไปครับเกสเตอร์
คือ สาบานเลยนะว่ายังไม่ได้ดูนะเกมนี้ดูไปพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันเอามีมาร์คโดนหนักมากจังหวะนี้โดนหรือเปล่า first blood หรือเปล่า
ปกติเนี่ยช่วงเวลสามยังไม่สี่เนี่ยมักจะโดนดักแล้วยกมา ยิงใส่มีมาร์คกำลังจะโดนต่อ
flicker มีนะแต่ไม่ใช้นะ
อยากจะเก็บสองทีน่าจะเก็บได้แต่ไม่สำเร็จนะ
แต่เขาก็คิดว่าเขาน่าจะรอดแหละเพราะว่า
ดูเลือด
damage ช่วงต้นมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคิกซี่มันก็มีแค่จาก skill แค่นั้นแหละ
นะครับผม หวานครับผมต้นเกมกลับบ้านกันไปสองเลนแบบนี้นะครับกำลังบอกอะไรเราอยู่
การโจมตีธรรมดาก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นด้วย
นะบอกถึงว่ามีโอกาสสุ่มเสี่ยงครับผมถ้าเกิดว่าโดนระเบิดปากนั่นเองฮะ
แต่คิกซี่นี่เป็นหนึ่งในตัวโซนที่ดีมากๆเลยนะ
เฮ้ยดึงไปเปิดแมปไปมองไม่เห็นเกสเซอร์ฟาร์มจำเป็นนะ
ก็คือ skill อ่าเขาเรียกว่าไง skill ค่อนข้างที่จะไกลนะแต่ข้อเสียของคิกซี่หลักๆเลยก็ mobility ต่ำนั่นแหละนะ
ระยะเพื่อความปลอดภัยครับแล้วค่อยฟาร์ม
ถ้าแบบเดินเข้าถึงตัวถ้าไม่มี flicker ก็โอกาสตายค่อนข้างที่สูง
เลเวลสองเลเวลสามก็ได้เรื่อยครับพอเลเวลสี่เมื่อไหร่ได้เรื่องครับผม แล้ว combo นี่บอกเลยว่าแรงจัดๆฮะ
โอ้ในเกมนี้เป็นตีมี่ด้วยนี่หว่าโอ้โหเลี้ยงลินดิสอย่างดีเลยเนี่ย
หายตัวอิสนิวครับเดินไปเจอมอสครับตันสวน
อ่าจังหวะนี้เปิด Abyssal Dragon มาหรือเปล่าสี่สี่นะเอ้าห้าสี่นะหมูหวานมาไม่ทันนะอันนี้คือต้อง
โอ้แล้วโดนกระทืบไปหมดเลยครับสี่คนครับผมโอ้โหห้าครับพี่ ตัวเล็กฮะ
call เกมกันดีๆนะ
การกระโดดไปครับเฟิร์ส
คือถ้ามาไม่ทันก็ต้องปล่อยอ่ะเข้าใจปะคือถ้าแบบฝืนอ่ะคือจะพังเลย
ไหลเข้ามาโอ้โหใครจะไปสู้ครับผมคือ
อันนี้หลายๆคนควรจะจดจำแบบไว้ว่าแบบเห็นไหมเนี่ย
ต้นเกมนี่ค่อนข้างที่จะฟาร์มเดียวครับทางทอมและทางก็ยอมไปก่อนแล้วเขาเดินระเบิดขนาดนี้
ถ้าแบบรู้ว่าตัวเองน้อยกว่าอย่าไปฝืนถ้ารู้ว่าทีมตัวเองยังอยู่ข้างล่างอยู่ก็ไม่ต้องฝืนก็ปล่อยไปมังกรตัวเอาจังหวะนี้โดนหรือเปล่าซัมเมอร์เรียบร้อยโดนเป็น
ก็แย่แล้วครับผม แต่ประธาน โดนเข้าไปครับเกสเซิร์ครับดักขากลับครับผมทำอะไรอยู่เหรอทำอะไรอยู่
first blood ไปนะสำหรับดินดิส ก็ jungle ใน first blood มันก็เลยเงินดีดนะเกมนี้ตอนนี้เงิน
เดินได้สวยครับเปิดตัวแรกมาได้ก่อนนะ
ใช่ครับและตรงนี้ผมอัพฟ้าครับยังไงต่อครับลิสครับไปขโมยมาได้ครับจังหวะต่อ
ดินดิส สิบสามเค เอาแล้วเข้ามาป่วนบูบัฟต่อแล้วได้ blue buff ไปด้วยจังหวะนี้ยังไงเอ่ยมอสเข้าไปค้ำเยอะอยู่นะยังไงจะเอาหรือเปล่าอุ้ยน้องตีเข้ามาอิสนิดิวโดน
จับดูตัวมอสไว้แล้วมอสยังไม่เลเวลสี่แต่เกือบตายครับมีจังหวะมาช่วยครับจากน้องตีและมีมาร์และเรียบร้อยครับเกม
อ๋อเกมมัน snowball ตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะหมูหวานช็อกมาไม่
ไป
เอาแล้วนะฮะเป็นอย่างนี้
โดนใครนะโอ้มอสคือไม่ตายด้วยประเด็นน่ะ
กลับบ้านนะโอเคอยู่
ตอนนี้ครับนำไปสองศูนย์การเงินนำไปดีและแถมฟาร์มได้ด้วยครับเป็นเรื่องดีสำหรับเกสเตอร์ครับที่เล่นลินดิสในเกมนี้
แล้วคือได้เป็นอิสลินดิวมาอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตัด blue buff ชิคแน็กไปด้วย
โอ้เงินไปพันแปดครับนำตัวของเฟิร์สวันสี่ร้อยเลย
โอ้ดับเบิลเซนเอ็กหยิบโจ๊กเกอร์มาเจอมาหลอดแบบนี้เล่นยากบอกเลยเพราะว่า
อะไรนะกำลังเล่นอยู่เหรอนี่ฮะอยากเห็นหรือเปล่าดอกนี้
มาหลอดมันไม่ได้แบบบางไงโจ๊กเกอร์ก็แบบไม่ได้แบบ damage เยอะอะไรขนาดนั้นช่วงต้นเกมคือ
โอ้ไม่น่าจะดีมั้ง
เดินมาชัดเจนเกินไปครับว่าไม่เก็บใช่
หยิบมาก็ยืนยืนเลนคือกดเลนไม่ได้อะ มาหลอดก็ปาดชีฟชิวๆแล้วก็เดินไปเติมเพื่อนหรือว่ารอเพื่อนมาเล่นก็ได้นะ
ส่วนหมูหวานครับเจอดับเบิลโนครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีแต่ก็มักจะแค่เคลียร์ creep และเดินออกไป
มาแค่เคแล้วเดินจากไป
ตอนนี้สองศูนย์อ่ะแล้วจังหวะนี้เกี่ยวไม่โดนนะเอาแต่นูนุอื้อหือ
พยายามจะไล่จับ ขากลับเนี่ยจะกลับได้ไหมรออยู่ครับอาจะไม่โดดใช่ไหมนะจะไม่โดดจะยืนรอก็รอไปครับจังหวะสวนเข้ามาตรงนี้
ยังไงเอ่ยสามสามตรงกลางตรงนี้ยังไง กดแข็งหรอเมื่อกี้เนี่ยอืม flicker ออกไปได้สำหรับอิสรินอยู่
ทำไม่ได้อะ
โอ้จะ stun แล้วเมื่อกี้สำหรับมอสแต่ดิวกด flicker หลบไปก่อน
การเงินนำอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยตอนนี้
ต้นเกมครับ
ครับผม
คว้าได้ดีต้องไปให้ได้ต่อนะ
แต่คือลินดิสสองพันห้าเงินลินดิสโดดอ่ะได้ทั้ง
เหมือนมอสเมื่อกี้กด ครับผม
first blood แล้วก็ได้ตัด
การนี้
blue ฝั่งตรงข้ามด้วย
คิดว่านะคิดว่านะดูเสียงค่อนข้างจะนิ่งๆอยู่นะน่าจะกดตัวแข็ง
แล้วก็ยังมีตีมี่เลี้ยงอีกนะโอ้โห
มาด้านบนเลยครับมีมาวินมาแวะ
โอ้ย
อ่าแล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ยสามสามนะ
มาวินมาแวะโอ้ย ซ้อนโอ้โหซ้อนเข้ามาเลยพี่
stun ได้หรือเปล่าโอลินดิสโดนยกหรือเปล่าเอายกไม่โดนลินดิสนะอือหือ
ใส่เข้ามาตรงนี้รับน้องตีชุบมาได้ทันอยู่แต่คนชุบจะตายก่อนไหมนะน้องตีจังหวะในการกลับเข้ามากับเบิร์ดซูนุแต่ว่าไม่ทันครับมีมาร์คเข้ามาต่อจากมีมาร์คหมดตัวแข็งกันจ้าละวันครับโอ้แล้วไถมาอย่างสวยจังหวะนี้เก็บไปได้เยอะมากครับบอสวันเสียเอเลไซเคิลไปด้วยฮะ
แต่ก็ ชุบมาชุบขึ้นมาโอ้ชุบขึ้นมาได้อยู่แต่จังหวะนี้นูนูโดนอยู่นะมีมาเข้ามาสวนโอ้จังหวะนี้ สวยเลยเนี่ยทีมไอ้เนี่ย คือเมื่อกี้คือคิกซี่เขาเลือกที่จะยกเอาน้องตีไงแล้วคือน้องตีได้ชุบไงเขาไม่ได้ยกลินดิส
ห้าหนึ่งครับแล้วไปต่อที่บูวับตามตำราเดิม timing ครับเหมือนเดิมเป๊ะ
แล้วก็มอสชุบขึ้นมาได้ทันนะก็เลยสวยเลยอ่ะแล้วก็มาตัด blue อีกโอ้โหเกมโคตร snowball เลยดูดิคือเบคอนแบบบุกรัวๆเลยอะ
ใส่มาต่อตรงนี้ครับผมเล่นกันต่อครับผมเกี่ยวเข้ามาโอ้หมัดมีมาเข้ามาหนึ่งดอกครับเสียตัวแข็งไปครับอิสราเอลดิวมีมาร์คไถเข้ามาจะไปเสิร์ฟให้เปิดแล้วหมัดปิดเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับเอลเน็ตครับผมดับเบิลเซเน็กเสียฟิกเกอร์ไปด้วย
โอ้เรียบร้อยแล้วอิสรินยูตายแล้ว โดนอีกแต่ว่าเซเน็กแล้วก็ได้ blue อีกคือคิกแนกไม่ได้จับ blue เลย
เนี่ยใช้บูเป็นเหยื่อล่อครับ รู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องมากันครับผม
การเงินนำอยู่มาหนึ่งพัน score kill หนึ่งต่อหกนะโอ้โหเบคอนได้ต้นเกมเยอะแบบนี้สบายเลยนะ
รู้เป็นที่สังเกตไม่ยาก
ไอ้ครับเป็นว่านะเขาเดินทางขวาได้เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่า late game คือหนึ่งแหละฝั่ง Buriram ไม่มีตัวดี พี เอสนะไม่มี carry ดี
แล้วนะ
พี เอสก็คือถ้า late game ไปยังไงก็ยิงสู้ลินดิสไม่ได้แน่นอน
โอ้โหตังต่างกันพันหนึ่งครับตำแหน่ง jungle
ครับผมแล้วน่าจะเกิดจากจังหวะของทางด้านมีมาร์คพอสมควรเลยฮะแล้วก็การเติมเกมครับผมของของเพื่อนนะเรียกได้ว่าเติมกันดีจริงๆเลย
แล้วก็ ทีมเบคอนมีตัวยืนทั้งมาลอตไอ้ทั้งมาลอตแล้วก็ ตีมี่เนี่ย ก็ยืนก็โซนได้เก่งเหมือนกัน น้องตีล้วงมีม้าเข้าไปล้วงอีกโอ้โห
แหม
perfect อยู่นะ
นะมีมีมาแวะไปดักครับผมแต่ตรงนี้ก็จ้าเอ๋ครับผมก่อบกดอกเลยไม่เป็นไรเดินออกไป
การนับตัวในครั้งนี้ เอ้า <laughs> ulti ไม่โดน
และอย่างที่บอกนะว่าช่วงท้ายเกมเนี่ย Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเสียเปรียบด้วยนะครับ
ใช่ครับเขาน่าจะแบบเล่นจังหวะหาเล่นสักดอกหนึ่งครับผมเจอลินดิสไปครับแต่ระยะยังไม่ได้ครับยังไม่มี flicker ครับยังไม่ได้
เอาจริงคือทีม Buriram เล่นสามคลิกนี่คือต้นเกมต้องได้ไงแต่พอไม่ได้ต้นเกมปั๊บคือเล่นยากเลยเพราะว่าคิกแนกพวก
ต่อให้รวบได้หรือว่าไม่ในช่วงนี้เนี่ยเรียกก็จะ
กบอะไรพวกเนี้ยคือเป็นตัวต้นเกมหมดเลยนะ
อาจจะไม่ได้ทีเดียวตายครับและมาหรอกจะกระโดดมาช่วยทันนะ
โอ้แล้วต่างต่างกันเยอะมากเลยนะลินดิสกับพิกแนกครับต่างจัดเลยฮะ
โหและการเงิน สี่พันสองร้อย กับสองพันแปดร้อย
damage ก็เสิร์ชแรงขนาดนี้นะซี่นะ
นี่แหละตรงที่แบบทำให้ทีมเบคอนชนะในเกมนี้
จริงครับแล้วไปเก็บมังกรนะ
คือป่าแบบได้ snowball อ่ะเออได้ทั้ง blue เขา blue เรา red เราได้ทั้ง first blood ได้ทั้ง kill ตอนนี้
ดูการแก้ไขสถานการณ์ของ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับฝ่ายเสียเปรียบอย่าง
kill multiplication หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อีกก็คือมีส่วนร่วมในการฆ่าทุกตัวด้วย
อยากจะ make play แหละครับอิสราเอลแต่ว่าเหมือนจังหวะหลายๆอย่างก็ยังไม่เป็นใจครับก็เลยเล่นแบบเนิบๆไปก่อน
แล้วก็ตัดได้ทุกเลนด้วยนะสำหรับลินดิส ถ้ากันดีๆก็ชิวๆเลยเกมนี้
ซัมเมอร์ไปซื้อพื้นที่เพิ่มเติมด้านขวาครับ
ครับผม ต้องการที่จะมามีคิวบูด้านบนครับผมไหวแล้วครับ
อ่าเขาขึ้น อ่าเพียงแค่เจาะเกาะชิ้นเล็กนะแล้วก็กระโดดขึ้นไปเป็น
คือไม่กระดิกเลยครับผมเจอ Enhance Bullet เข้าไป
อ่า เขาเรียกไงดาบขี้ดาบขี้ทองจำชื่อไม่ได้
โดนดักครับ
โอ้ยดักเข้ามาหนึ่งมวยฮะโดนไปหนึ่งมวยส่งดอกไม้ไปให้เพื่อนแต่ว่ามีจังหวะสองโอ้ยจะอ่านจังหวะออกครับโอ้โหทำเซียนนะทำเซียน
เอออยู่ช่วงนี้ พักผ่อนน้อยเอาจังหวะนี้ซัมเมอร์โดนหรือเปล่าโอดิฟิต ulti ไม่โดนอีกน้องตี
มองเรียกว่ายืนทับดอกไม้กะว่ามาเก็บดอกเนี้ยโดนแน่ๆ
ได้เขาไม่ซื้อครับผมเขาไม่หลงกลนะฮะ โอ้จัดว่าแสบว่าซัมเมอร์อ่านจังหวะได้นะถูกต้องครับผม ด้านล่างเหมือนยังไม่เลิกเล่นครับเหมือนจะไปได้ใส่ซัมเมอร์ด้วยนะครับ
โอเคซัมเมอร์โดนไดเรียบร้อยไปเนี่ย
โอ้และเรียบร้อยครับซัมเมอร์
โอเจนูนูมานะนูนูมาเติมน้องตีมี flicker อยู่น้องตีมี flicker เรียบร้อย flicker ไปได้
ได้ครับเล็กน้อยแต่มีดูแทงเข้ามาครับ set up ใส่น้องตีครับผม นะ เดสตาเคเซอร์หนีไปเลยครับพร้อมกับจ่าย flicker ไปครับ
คือเวลาจ่ายฟิกง flicker อย่างเงี้ยเราก็กะระยะด้วยนะบางคนจ่ายแม่งชนหงชนหินนะ
โอ้ยก่อนครับ เนี้ย สองคิวเพิ่มเติม
มั่วไปหมดเลย อย่างเช่นน้องตีเมื่อกี้เขาใจเย็นเลยเขาเดินไปถึงหินเขาค่อย
ไปเจาะเลน dark บ่อยมากนะซี่เนาะเกมนี้
flick ข้ามไปนะ
คือฟอร์เรนไปไหนฮะเจอหางเครื่องของเบคอนไปด้วยครับผม
เอา โอ้ในยี่สิบวินาทีครับ Dark Slayer จะเกิดตัวแรกครับ อ๋อเดินเดินมา
อ่าแล้วก็ได้ขึ้นเป็นออมนิยามต่อแล้วสำหรับลินดิส
ทักครับทักทายครับแหมทักครับทักไม่โดนไม่เป็นไรฮะ
เออ
อุ้ยอุ้ยอืมน้องตี ulti
ยังไม่โดนเยอะมากนั่นแน่จะมาโบ๊ะครับผม
แบบ motherfucker
แหมยังโบ๊ะไม่ได้นะจังหวะ
ไอ้เหี้ย
ลม
ไม่โดนเลย กูดูมานี่กูยังไม่เห็นน้องตีแบบโดนไม่กี่ครั้งเองอ่ะ
จะซัดลงเข้าได้
ส่วนมากแบบลมล้วนๆน่าซ้อมน้อยแหละนะทุกคนไอ้เหี้ยกูทำไมเริ่มสับสนแล้วว่ากูทำช่องไหนอยู่วะเนี่ย
นะจังหวะดักหลังจากนั้นนั่นแหละครับ ใครจะทำได้ดีกว่ากัน ตอนนี้ครับถ้าทำกันไม่ดีกว่าอย่างที่เห็นนะ
บางทีพี่เคาะแบบอยู่ช่องได้ไงบางทีอาจจะเผลอพูดแบบ
อย่างในขณะเดียวกันครับด้านล่างครับทัวร์ลงครับผมกับโดนเองครับโอ้โหเปิดเคลียร์กลางมีการเสียเวลาทุกอย่างครับตายแห้งพร้อมกับตัว
พอนะทุกคนขอไปโอ้ยวันนี้ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กเรียบร้อย ulti ใส่มาหลอดด้วย
tower ไปเลยฮะ
โอ้เจ็ดหนึ่งว่ะ
และ tower แรกได้มาก่อนครับ
เกมนี้เพิ่งแข่งกันไปเมื่อสามสี่วันที่แล้วเองนะเนี่ย
พอเป็นคำถาม
แข่งกันไปยี่สิบเจ็ดวันสามวันที่แล้วเอามีมาร์คเรียบร้อย
มาครับมีการแวะมาครับกดตัวแข็งครับเอสเซิร์กับมอสกำลังตามเข้ามาช่วยครับจังหวะนี้บอกเอสตัวครับโบ๊ะเข้าไปนะฮะเจ็บปวดพอสมควรนะแต่ว่าแกเสิร์ชด้านหลังได้ยิงฟรีนะครับกดเกิดมาก่อนในจังหวะนี้ครับเกิดขึ้นมาใหม่ครับเปิดมาเข้ามาตบไปฮะตรงนี้ได้มีคอสไปอิสรีแรกมาใหม่เกสเซิร์ชได้ยิงไปเช่นเดียวกันนะแต่ตรงนี้ครับมีการโหม่งมาใส่ไปทำอะไรนี่ไงบัฟเป็นเหตุสังเกตวิทยา
แข่งไม่พอเลือดเหลือแค่นั้นจะ flick ทำไมบอกแล้วอย่าจ่าย flick โง่มีมาร์ค เอาจากนี้ลำมีมอสเกิดขึ้นมาอีกโอ้เรียบร้อยเนี่ยเกมเริ่มพลิกขึ้นมาเนี่ย อุ้ยแต่ได้อยู่นะคือเนี่ยด้วยความ snowball ของลินดิสอะคือแบบมันยิงดู คือแบบ damage จัดเกินอะ คือเอาไม่ลงแล้วคือเงินเจ็ดพันหกคือเงิน first one สี่พันเจ็ดอะต่างกันสามสี่พันอะคิดดูดิ
อยากจะได้ก็เอาไปแต่ตอนนี้คืนกลับมา
โอ้โห
มันจะเอาลงได้ไงวะ
การแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมกันนะมินซี่
คือชิลเกินดูดิของลินดิสแบบห้าชิ้นแล้วอะห้าหกชิ้นแล้ว
และตีดับเพลเยอร์ทีเลยครับ
เปิด dark ได้แบบชิวๆเลยอย่างที่บอกว่าเกมนี้ลินดิสมัน snowball เกินอะ
โอ้เกมนี้เหมือนเป็นเกมที่ไม่ค่อยสวยสำหรับต้นเกมของ Buriram อีสปอร์ตมากๆเลยครับคุณผู้ชม
ก็คือไม่โดนตัดไม่โดนอะไรเลย
ได้มาเร็วด้วย
กิ้งมาตั้งแต่ต้นยันถึงนาทีที่แปดอะเนาะ
เปิดเกมมาดีแหละครับทางตัวของพอปเซคอนไทม์ครับ
และคือเขาได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นเกมอะทั้ง first blood ทั้ง blue buff สองสองตัวสามตัว
บนน่าจะเสียด้วยครับยาวๆครับตอนนี้ลินดิสนี่เรียกได้ว่า
น่าสองสามตัวของ first one อะ
แรงเหลือเกินแล้วครับเลเวลสิบสี่ไปแล้วครับในขณะที่เฟิร์สวันเลเวลสิบเอ็ดครับผม
เอาจังหวะนี้อืมระยะประชิดยังไงเอ่ย
ของไม่น่าจะต้องพูดถึงแล้วครับ
จะเช็คหรือเปล่าจะเช็คหรือเปล่า
ด้วยกัน
ใช่
เอา
จังหวะเข้ามาทักทายครับผมแห่รูดคืนกลับไปหน่อย
<laughs> ยืนกันเป็นเพื่อนเลยเว้ย โอ้โหโดนรูดเจ็บอยู่นะน้องตีนะ
ตีอยากจะเข้าไปปะทะครับ
ร่างกายต้องการแหละนะครับอิสรีก็อยากจะ flick บวกสักรอบเหมือนกันนะแต่ว่าการ flick เข้าไปเปิดโดยที่หลายๆอย่างยังไม่พร้อมมันก็อันตรายพอกันนะ เล่นแบบใจเย็นๆ
โอ้เงินเก้าพันกับห้าพันอ่ะทุกคนเงิน jungle อ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราตีมังกรกันต่อครับ
การเงินนำอยู่ประมาณหกพันอ่ะโดยรวมของเบคอน
ต้นทาง
โอ้แล้วไอเทมของทางด้านตัวของพอเป็นทางก็เปลี่ยนเพราะว่าลินิสถ้าเป็นอาร์เซนอลเบสแล้ว
แล้วน้องตีโดนหรือเปล่าอย่างนี้อ้าวรู้ตัวนะ เนี่ยแหละการ call เกมถึงบอกว่ามันสำคัญถ้าเมื่อกี้ไม่บอกว่าเฮ้ยเขาขึ้นไปบนน้องตีก็คงจะแบบเล่นลึกอยู่
ถ้าเป็นคลิกกับออฟตี้อาร์เลยฮะคือเกมนี้ก็ยิงยับเลยครับ
เดินมากลาง
เดินมากลางครับ
เวลาแข่งกันอุ้ยจังหวะนี้อืมช็อกเลย
ของดูเหยียบเข้าไปตรงนี้ครับบังคับให้ดูดูต้อง flicker
แต่ก็ได้ flicker นู้นๆนะถามว่าคุ้มไหมคุ้มดิ flicker cooldown นานกว่า ultimate แน่นอน
กลางอย่างนี้ครับเปิดคอสเซเว่นมาฮะอยากจะลองสักรวบไหมโอ้โหเสี่ยงเกินไปครับแต่จังหวะ
เอาแล้วเกี่ยวโดน double O Seven X ด้วยมี
ต่อไปเลยครับผม
flicker อยู่นะ
ตั้งโซนหนีไปเลยครับตอนนี้
ครับ
Buriram อีสปอร์ต
โอ้แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพอไปทามครับบุกได้อย่างหนักหน่วงครับและทำให้เฟิร์สวันต้องฟาร์มป้อมยับมากฮะ
แล้วก็บูได้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องเสียไปหรือเปล่าจังหวะนี้ เรียบร้อย
ดูความแรงในดิสเกอร์แล้วครับผมตอนนี้แรงจัดๆครับ
และไม่มีแท้งธรรมชาติด้วยครับ Buriram เจ็ดสปอร์ตครับจะทำให้ตัวของเกสเตอร์เนี่ย
เออใช่แล้วทีม Buriram ไม่มีตัวยืนด้วยนะกบนี่ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะเว้ย
ยิงได้แบบ เต็มๆเนื้อๆเน้นๆ
ใช่แต่ภาพนี้น่าจะเกิดยากนะถ้าเกิดต้นเกมพอเบคอนไทม์เขาเล่นไม่สวยครับผม
แล้วคือสามคลิกของ Buriram โดนโดน
เกมนี้ต้นเกมดีด้วย
ใช่
ตบแตกนะคลิกแนกคลิกซี่แล้วก็คลิก
มองเห็นแล้วไหมครับ กี้ครับว่าซัมเมอร์อยู่แถวนั้น
คลิกซิก
ใช่โอ้แล้ววิ่งไปรูดหนึ่งทีครับอย่างเจ็บครับยิงใส่เข้าไปสองทีสามทีสี่ทีเอาตายแล้วนั่นนั่นนะฮะตายจริงครับสุดท้ายพอดีครับ
โอ้ดูดิโอ้ดูคือเนี่ยอำนาจของเงินน่ะดูดิทุกคน คือแบบโอ้โหมันเกินลินดิสเกิน
วิญญาณเข้าร่างครับ
โอ้โหไม่มีใครยอมนะครับจังหวะนี้
damage แบบเอาไม่อยู่แล้วอะ over เกินอะ
ของเกสเซอร์ ยาวๆไปเลยครับผมแล้ว
overpower อะโอ พี
wave ล่างมาอย่างใหญ่ครับสองตัวมาหลอกเข้าไปโซนก่อนครับผมแต่ด้านหน้าครับโดนรวบไปกระตกแต่ว่า damage ไม่พอก็มาหลอกไปไล่แถวหลังมาเลยครับดับโดนสเปกกับดูดูโดนไล่ไปแล้วน้องตีกัดเข้าไปโบ๊ะแต่โบ๊ะไม่โดนครับผมไม่โดนไม่เป็นไรครับเข้ามาในบ้านเลยครับผมเปิดวันพยายามจะเข้าไปเคลียร์ wave แล้วได้ของหมูหวานมาด้วยครับผมแต่แรกมีมากไปแต่ได้แค่นั้นก็เพียงพออะ
โอ้เลยวันนี้ช็อกโอ้โดน double เซเอ็กแล้วปาดสวยมาก โอ้ขึ้นมาด้านล่างได้ชิวๆเลยมั้งเนี่ย อุ้ยน้องตี ulti ไม่โดนอีกแล้ว น้องตีนี่ ulti ไม่โดนตลอดแล้วอุ้ยจังหวะนี้โอ้ first one เข้ามาได้หมูหวานไม่อยู่จบบ้านไม่ได้จบบ้านไม่ได้
อ่าตายปุ๊บกดไปเลยไซเคิลเกิดมา
สิบสี่สี่ต่อสิบเอ็ดอยู่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ปั๊บครับ
เอาเอาเอาโอ้
จังหวะโดนสวยไปมาเข้าก็ตายเหมือนกันครับผมโอ้โหแล้วอุตส่าห์จะเกี่ยวได้ใน
ย double O Seven X motherfucker ทำอะไรเนี่ย
passive นะของริสิก
โอ้โห
แหม พยายามจะทำเต็มที่นะฮะ
ล้มไปหนึ่งตัวเอาแล้วโอ้ยทีม
เนี่ยเล่นต่อครับได้รังแตก
Buriram กดเกิดมาเอาเรียบร้อยน้องตีเข้ามาล้วงเมดมาดิน้องตีบอกมาดิมาดิมาดิโอ้ยแต่ damage แรงมากเอา what the fuck มีมากโอ้ยังได้อยู่แต่ก็ตาย
แล้วครับมาหนึ่งชิ้นครับแล้วเกสเตอร์สไนบอกเลยว่าไม่น่าง่ายหันเข้าไปยิงใส่ครับผม ด้านหน้ามีจังหวะเกาะโอ้โหลิสยิงแบบหน้าขมับครับผมทีละคนสองคนทีละคนสองคนนะ
มีมากเลือดน้อยมากแต่ก็ตายไปอยู่ดีนะหกต่อสิบสี่เดี๋ยวนี้ลินดี้ยังไม่ตายแต่มีก่อเกิดแล้วก็มีชุบจีมี่คือแบบโอ้ใครจะเอามัน
เลือกเลยครับว่าใครจะลงไปนอน
แล้วตอนนี้
ลงถามหน่อยดูดิโอ้ลินดี้บอกมาดิมาดิได้ข่าวว่าโหดเหรอพี่แชมป์สองสมัยเหรอพี่แชมป์สองสมัยมาเจอกับผมหน่อยไหมพี่
ไม่ไหวครับผมโอ้โห พี่เอาไปสไลด์ครับผม โอ้ยดูเหลือเกินไปกินอะไรมาขอบคุณ
โอ้โหเกิน
แล้วดูครับนี่ยิงสี่ต่อสามยิงทีนึงยิงอีกนิดนึงยิงจบแล้วฮะมา
คือเกมแบบ snowball เกิน
โอ้โห
ทีเดียวได้ป้อมสองทางเลยครับพร้อมด้วยคำถาม
หกต่อสิบห้านะโอ้โห
ที่บอกนะถึงแม้ว่าเลนดิสอาจจะดูเล่นยากหน่อยนะในเกมนี้ถ้าเกิดโดนล้วงแต่ว่าด้วยสภาวะการเงินที่มันแตกต่างกันเกินไปครับผมเบิร์นเข้าหน้าโดนสไลด์ครับแต่จังหวะนี้จังหวะลองของแต่ก็ลองได้นะใส่เข้ามาครับตรงนี้ซัมเมอร์ครับแจกดอกไม้ไปแต่คง
แชมป์สองสมัยก็พลาดได้เหมือนกันนะ โอ้ดูดิของฟูแล้วอะนะโอ้ไม่ลงอะเอาไม่ลงคือคือการเงินมันต่างกันเกินถึงถึงโอ้มอสไม่ต้องชุบก็ไม่ลง คือด้วยความที่การเงินมันต่างกันเกินตอนเนี้ยเนี่ยลินดิสแบบยืนยิงฟรีๆดูดิ
damage เลนดิสน่าจะไม่ไหวซะแล้วครับจังหวะยกมาขอสักหน่อยเกาะเกิดแล้วกัน
ชิวๆเลยเอาเอาเอาแต่ตรงนี้เอาเกี่ยวได้สวยอีกโอ้โอ้ยังไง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 มอสรอด
และขอต่อการใส่เข้ามามีมอสขอชีวิตมอสไว้ตรงนี้อ่ะชุบไปแล้วใช่ไหมอ่ะไปเคาะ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 เอาหน่อยเคาะเอาเคาะก็ฮิตครับผมหนึ่งทีฮะของทางนู้นครับผม
โอ้ยไม่รอดว่ะ ตายอยู่ดีเอาแต่ พี เอสเลยไซเคิลเกิดขึ้นมาอีกโอ้โห
แต่เดินผ่านๆนะครับ
เอาเรื่องเกินลินดิสสิบศูนย์หกโอ้ย
ก็บาดเจ็บทุกรายทุกรายครับ
ใช่ครับบาด
เทียนจะจัดว่ะทุกคน
แผลชะกันเข้ามาในจังหวะนี้
แต่ไปเปิดดาร์คสเลย์ครับเกสเซิร์ต
สิบศูนย์หก คิว multiplication ประมาณเก้าสิบเก้าจุด
ไป ครับ damage ของลินตอนนี้ใช้คำว่าเวอร์แล้วก็คงจะไม่ผิดนะครับผม
สามแปดเปอร์เซ็นต์นะ กูคำนวณหมดแล้ว
ของเต็มทุกช่องเลยยกเว้นรองเท้าที่ยังไม่ได้เปลี่ยน
Dark Slayer มาแล้วก็ตอนนี้ฮะทางตัวของ Buriram อีสปอร์ตต้องอยู่ในสภาวะเป็นรองอยู่เยอะเลยแหละนะครับผมไม่น้อยเลยฮะเกมนี้
อ่าแล้วก็ขึ้นเชียร์แล้วเมื่อกี้เสียก่อเกิดนะโดนคิกซี่รูดไป การเงินสิบสามเคนำป่าประมาณห้าหกพันน่ะเออ
เก้าก็เอา
และเสียไปแล้วสองทางครับกันเอาไปถีบยากด้วยฮะ
ใช่
โอ้แต่ป้อมบนเบคอนไปโดนใครไอ้นี่วะเนี่ยดันไปขนาดนั้นนะเกือบแตก
โอ้โหแล้วเกมนี้ไม่มีตัวอะไรที่มันจะไปหยุดมาหลอกได้เลยนะครับผมคือมาหลอกที่ชิลเวอร์แล้วก็มีตอนต้นเกมที่คุยกันก็คือคิกแดกแหละแต่ว่าคิกแดกเกม
นะฮะ
ในแชทบอกว่าอะไรนะเฟิร์สวันสายแจกทำเป็นเซียน
นี้ไม่ full time ครับผมเกมคิกแดกแบบเล่นยาก มาหลอกก็เลยแบบนะเก่งกล้ามครับผม
มีมาร์คคือ mage ท่านบรมครูเป็นอาจารย์ของนูนู
อย่างได้แค่สองชิ้นครับ ครับเนี่ยทารอนยังรออยู่ครับ
pro player ล้วนนับถือและกราบไหว้บูชา
โอ้แล้วตอนที่เราคุยกันด้วยความเป็นโจ๊กเกอร์ด้วยเนาะ
มีมาร์คเนี่ยนะ
ไม่
โจ๊กเกอร์มาก็มักจะมีความเสี่ยงประมาณนี้ฮะ
กูว่าไม่ไหวแล้วช่วงนี้ หมดยุคมีมาร์คแล้ว
ไปเรียนรู้สิเนี่ยบัฟเนี่ยทารอน ดาบแดงแรงฤทธิ์
รอดูแบบ new gen เบคอนอยู่อะโอ้ยซัมเมอร์โซนมาว่ะเล่นโซนว่ะ
แอบแปลกใจที่เป็นโจ๊กเกอร์นะเพราะว่าจริงแล้วก็มีตัวแบบอะไรนะมีเฮเตะอยู่ด้วย
ซัมเมอร์เล่นโซนว่ะเอาแต่เดินไปเจอเอากดสปินเลยเสียสปินเลยซัมเมอร์
รับฟิลคอมเมดี้เฮเตะใช่แอบแปลกใจนิดหน่อยครับผมแต่น่าจะอยากจะลองอะไรบางอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
กลัวเกี่ยวกลัวโดนเกี่ยวอะไร
เริ่มนะ
อะไรคิกแหนกไม่ได้บูอีกละเป็นมีมาร์คนะที่ตัดบูมาได้เอาจากวันนี้น้อง
ไล่ออกมา
เรียบแล้วโจ๊กเกอร์มาก็ไม่ได้ใหม่นะจริงถ้าเกิดว่าคิดจะเล่น
ตีโดนหรือเปล่าอาฟิกเกอร์ออกได้อีก
combo โจ๊กเกอร์กับฟิสิกส์นะมันเป็น combo ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะ เนี่ยนะอะไรแล้วเกาะรวบใช่จรวดยักษ์
อ่าแล้วเกาะรวบ
เออ ulti แรงมากเลยนะแต่ว่าเกมไม่นำมันก็ประมาณนี้แหละ
นี่ยิงไม่เข้าเลย
ไม่ขยับอ่ะคือไม่ขยับเลยอ่ะโจ๊กเกอร์นะครับผมซึ่งถามว่าแปลกไหมไม่แปลกนะ
เลือด เฟิร์สวันครับต้องใช้ skill กับการเคลียร์ creep ครับด้วยความหวาดกลัวไม่รู้เขาจะกระโดดมาเมื่อไหร่
นะถ้าตัวเองจะไปเปิดก่อนเองนี่ไม่ได้การันตีชนะเลยฝั่งที่ทีมี่นะแล้วมาหลอก
แล้วยังวันนี้โดนหรือเปล่าโอ้โหน่าจะโดนสามทางว่ะ
เกมนำเยอะครับผมโอ้ยดูดูโดนไปหนึ่งดอก
เจ็ดต่อสิบเจ็ด
นะจังหวะหมัดของมีมาก็อันตรายมากๆครับตรงนี้ฮะ
อุ้ย ซัมเมอร์เข้าไปลำคีปเฮ้ยเข้าไปเคลียร์คีปได้แต่มังกรเอาจังหวะนี้ฟิกเกอร์เข้ามามาดิ AOE ยังไงเอ่ยใครล้มไปก่อนอ่ะนูนูล้มไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็ไปเก็ตเสิร์ชมีมีเกิดขึ้นมายังไงเอ่ยเป็น
เปิดก่อนก็คิดดีแต่ถ้าจะไม่เปิดก็ไปแล้วฟิกเกอร์ไปสามตัวก็ฟิกเข้ามาแต่ damage พอไหมตามซัมเมอร์ได้รับอยู่ครับมีกดชุบมาจากมอสเลดิสมีหนึ่งชีวิตแล้วโดนมาหลอกเข้าไปซ้ำครับผมมาหลอกตัวของฉีโซนสามฮะ
ซัมเมอร์ล้มไปอีกหนึ่งตัวยังไง จังหวะนี้
โอ้โหน่าจะนะแต่ครับตรงนี้เข้ามาเคลียร์ด้านในก่อนแล้วมอส่งคลิปเข้ามาข้างในดับเบิลเอ็กกับโซสตันเข้ามาสวนกว่ากดตัวเสี่ยงซื้อเวลาครับแต่ไม่พออยู่ดีแล้วใส่เข้ามาต่อในจังหวะนี้เบอร์สไปจัดแรกตัวเกสเซอร์แต่ยังไม่พอแล้วยังไงก็มีเกราะเกิดอยู่ดีเลนดีสครับผมโอ้โหทำได้ครับทั้งโลก
ห้าต่อสามห้าต่อสามจบเลยหรือเปล่าจบเลยหรือเปล่ายอมหรือเปล่าเรียบร้อยดับเบิลโดเซเว่นเอ็กโดนเกี่ยวอะกดแข็งไปจังหวะนี้โดนปาดอีกฟิกเกอร์ก็ไม่จ่ายอะไรของดับเบิลโดเซเว่นเอ็กวะเนี่ย โอ้แล้วตรงนี้อาลินดิสไม่แตก โอ้ลินดิสยังไม่แตกนะจังหวะนี้เกิดมายังไงเลือดเหลือแค่นี้มีก่อเกิดด้วยนะลินดิสนะน่าจบเลยนะโอ้
นี่ครับและกำลังเดินไปเพื่อ ไม่มีหนีไม่มี
ไม่จ่าย
เชี่ยแม่งโคตรโคตรเถื่อนอ่ะเบคอนในเกมเนี้ยถ้าเล่นได้แบบนี้ทุกเกมนะโอ้โหเขาแบบ play off สบายแล้วเนี่ยถ้าดับตัวแล้วแบบพากันแบบเดินเกมพากัน call เกมแบบนี้คือแทบจะไม่มี
ไม่ไม่จ่ายครับแต่ว่าความเรียบร้อยครับเป็นตำราในช่วงต้นเกมไม่ชมไม่ได้ฮะ
นะครับจังหวะที่เข้าไปลึกนะครับแล้วก็ได้มานะแล้วไหลยาวเลย
คนพลาดเลยน้องตรงน้องตีพลาดอยู่ในการใช้ ultimate นะแต่คือแบบ ไม่พลาดโง่อะแบบเออ call เกมบอกกันว่าเข้าไปนะอะไรนะนู่นนี่นะคือไม่ไม่ค่อยมีช็อตพลาดโง่เลยในเกมเนี้ยโอ้ first one
มันเริ่มจากการไป ครับมาเป็นโดมิโนแรกนะพอเป็นโดมิโนแรกเสร็จปุ๊บเขามี โอกาสในการได้เล่นในป่าพอ ได้เล่นในป่าเท่านั้น combo ออกมา
double เล็กเขาเรียกว่าไงภาษาบ้านกูเขาเรียกหน้าลานะทุกคนนะ
ซีซีเกมอย่างร้านทีมาหลอกอีกตัวครับผม
หน้าลาเลยอะ double เล็กอะ โดนเบคอนตบไปยี่สิบสองต่อเก้าโอ้สิบสามศูนย์หก
ไม่ใช่ว่าเขาแบบเอ่อเหมือนแบบ
damage เท่าไหร่วะเนี่ยอยากเห็น damage มากเลย
ลองหรืออะไรนะก็พลาดมันพลาดช่วงต้นเกมแล้วมันทำให้เขาเลยในช่วงที่เขาเก่ง
ดู damage เจสเซอร์ดิ โอ้สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหเลี่ยงเกินทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
นะและกลายเป็นว่าลิลิตเนี่ย เก่งเร็ว